ฮัลโหล หวัดดีหลานๆทุกคน วันนี้ ก๋งมาเยี่ยมบ้านใหม่ของลูกสาว ฮ่า เนี่ยตึก สามชั้นหรือเปล่า อ่า สามชั้น อ่ะ อ่า ก๋งจะ เข้าไปดูข้างใน เดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน โอเค อ่า นี่รถของลูกสาวนะ นี่คือตึก อ่า ถ่ายได้ไม่มีปัญหาไม่เหมือนที่เรือลาพีชเขาห้ามถ่าย นะ ก๋งกำลังเดินเข้าไปในบ้านละ อ่า ดู นี่คือ ภายในบ้าน ก็
อันนี้เหมือน
ยังไม่ได้มาอยู่นะ
เนาะ
เอ่อเพิ่งจะ
อันนี้เหมือนจะเป็นห้องครัวใช่ใช่ไหม
ชำระ สะสาง อ่า ยังจะต้องมา ทำอะไรอีกมากมาย
ปะ
นะ
อันนี้เป็นห้องครัว
รู้แล้วมันยังไม่เป็น <laughs> อ่า นี่ห้องน้ำ นะ ผมก็จะเดินขึ้นบ้านละ เออ บันไดก็ไม่ชันนะ เข้าท่า นะ
บ้านก็หลังใหญ่
อ่า ดูก็โอเค อ่า ก็คือยังไม่มีอะไร อ่ะ นี่ก็นอกบ้าน อ่า นี่ก็ห้อง ห้องนอนใหญ่ มีห้องน้ำในตัว อ่า ก็ โล่งๆ <laughs> ยัง ไม่มีอะไร อ่า เดี๋ยวขึ้นไป อีกชั้นหนึ่ง ชั้นสาม อ่า ผม พาทุกคนมาดู บ้านลูกสาวซื้อใหม่ฮะ อ่า อ่า ซึ่ง ลูกก็ว่าจะ ให้ก๋งมา อ่า อยู่ที่นี่ เอาไว้เขา ตกแต่งภายในเสร็จก่อน แล้วเขาก็ จะให้ เรามาอยู่ที่นี่ฮะ นี่ห้องน้ำ โอเค ทุกอย่างก็ พักพร้อม หอมปากหอมคอนะ ก็คงคง จบวิดีโอ ชมบ้านเท่านี้แหละ บาย เราก็ชมบ้านใหม่กันไปแล้ว ก็เป็นธรรมดาโลก ที่ทุกคนเมื่อสร้างครอบครัวแล้ว ก็ต้องสร้างฐานะ ต้องมี ที่อยู่อาศัย ก็ต้องมี ที่อยู่อาศัยให้กับสมาชิกในครอบครัว ลูกสาว ลูกเขยก๋ง เขาก็มีลูกสองคนตัวเล็กๆกำลังน่ารัก <laughs> และเมื่อมีรายได้ก็อยากขยับขยาย ออกจากครอบครัวใหญ่ มาสร้างครอบครัวเล็กๆพ่อแม่ลูกนะ ก๋งก็ภูมิใจในตัวลูกๆนะ ขยันขันแข็งทำมาหากิน จนซื้อบ้านได้นะ ซึ่งลูกเขยก็อยากให้ก๋งมาอยู่ด้วย ก๋งก็ยังไม่ได้รับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะนะ เพราะภูมิลำเนาก๋งเป็นคนอุดร เพื่อนฝูงญาติพี่น้องทั้งหลายเขาก็อยู่อุดรกันหมด ยังไงยังไงก๋งก็อยากกลับบ้านอยู่ดี <laughs> แต่ก็อย่างว่าแหละ คนคำนวณมิสู้ฟ้าลิขิตอะ ก๋งก็ไม่เป็นกังวลอะไรล่ะนะ ให้พระเจ้าเป็นผู้จัดเตรียมก็แล้วกันอืม ลูกสาวที่อยู่คอนโดคอนโดอีกคน ก็ยังชวนก๋งไปอยู่เมืองนอกด้วยกัน <laughs> อ่าคือตอนหลังโควิดนะนะ ก๋งก็เลยงงๆอยู่ว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีกับชีวิตฮะ แต่ยังไงก๋งก็วางใจในพระเจ้านะ เชื่อว่า เมื่อถึงเวลา ที่เหมาะสม พระเจ้าก็จะเป็นผู้จัดการให้ก๋งเองแหละนะ จริงๆก๋งก็เป็นคนเรียบเรียบง่ายๆอยู่ง่ายกินง่ายนะ เออ ซึ่ง แต่แต่ยังไงก๋งก็ ยัง ไม่เกษียณตัวเองนะอ่า อ่าก็ยังคิดว่าจะหาอะไรทำอยู่ ยังหวังความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่ <laughs> ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะสำหรับคริสเตียนนะอ่า เพราะในไบเบิลหนังสือสดุดีบทที่สามสิบห้าข้อที่ยี่สิบเจ็ดกล่าวไว้ว่า พระเจ้าพอใจให้ประชาประชากรของพระองค์มั่งคั่งในทุกด้านของชีวิต ทั้งทรัพย์สินเงินทองทั้งที่อยู่อาศัย พระเจ้าไม่ได้ต้องการให้ พวกเรายากจนข้นแค้น แต่ก็ไม่อยากให้เราละโมบในทรัพย์สินเงินทอง อย่างที่ พระเยซูกล่าวว่าการรักเงิน เป็นรากเหง้าของความชั่วร้าย การรักนะรอเรือรัก <laughs> ผมก็ออกเสียงไม่ค่อยถูกนะ การ รัก เงินเป็นรากเหง้าของความชั่วร้าย ก็เข้าใจตามนี้นะ คริสเตียนเราต้องตระหนักเสมอว่า ชีวิตเราเป็นของพระเจ้าให้มา เราไม่ได้เป็นทาสของทรัพย์สิ่งของที่ตนมีอยู่ จำไว้ฟังดีๆนะ อ่า เราไม่ได้เป็นทาสของทรัพย์สิ่งของที่ตนมีอยู่ อ่า แต่เรามีทรัพย์ เพื่อเป็นอุปกรณ์เครื่องมือ ในการทำงาน ให้สะดวกขึ้น เพื่อพัฒนา เพื่อสร้างเสริม สิ่งต่างๆให้ดีขึ้น ให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมมากขึ้น นะ นี่คือ ทัศนะในเรื่องเงินเงินนองเงินเงินทองทอง ต้องมีความสมดุล พระเจ้ายินดี ประทานความมั่งคั่งให้เรา ตราบเท่าที่เราสามารถบริหารมันได้ดี โดยให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง ในชีวิตเสมอ ความมั่งคั่ง จะเป็นตัน จะเป็นปัญหา ก็ต่อเมื่อ เรายอมให้มันมีอำนาจเหนือเรา แทนที่เราจะมีอำนาจเหนือเงินทอง นะ พระเจ้า ไม่ต้องการเอ่อพระเจ้าไม่ต้องการให้เราเป็นแหล่งเก็บกับเก็บกักน้ำแต่ต้องการให้เราเป็นช่องทาง ช่องทางให้น้ำไหล พระเจ้า ต้องการให้ความมั่งคั่ง หลั่งไหลเข้าสู่ตัวเรา เต็ม และล้น ผ่านเราไปสู่ผู้อื่น ในว่า ยิ่งแจกจ่ายก็ยิ่งมั่งคั่งนะ ยิ่งสั่งสม ก็ยิ่งกลายเป็นบ่อน้ำเน่าเหม็น <laughs> นี่คือทัศนะของคริสเตียน ที่ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิต การให้แก่ผู้อื่น เป็นการนำความยินดีไปสู่เขา และนำความยินดีมาสู่ชีวิตเรา ยิ่งเราให้มาก เราก็ยิ่งสุขใจมาก <laughs> ยิ่งเราให้ออกไปมาก พระเจ้าก็ยิ่ง เติมเต็มให้เรามากยิ่งขึ้น นี่แหละ คริสเตียน <laughs> เออไม่เหมือน ศาสนาอะไรอื่นๆนะอ่า พระเจ้า มองหา คนที่พระองค์จะสามารถ ฝากเงิน ให้ดูแลเงินทองได้ พระเจ้าแสวงหา คนที่สามารถดูแลเงินทองได้ โดย ไม่กลายเป็นคนละโมบเห็นแก่ตัว ละโมบในทรัพย์สินเงินทอง สำหรับคริสเตียนอย่างเรา ต้องถามตัวเองเสมอว่า ฉันมีหน้าที่ฉันมีท่าทีอย่างไรต่อ ทรัพย์สินเงินทอง พระเจ้า หรือเงินทอง ที่เป็นที่หนึ่ง ในชีวิตของเรา <laughs> ฟังดูแล้วมันยากนะ มันเป็นโจทย์ที่ยากไหมหลานๆเอ้ยนะ นี่แหละคือ วิถีชีวิตคริสเตียน เราให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิต เราละความกังวล ไว้กับพระเจ้า เราไม่เก็บความกังวลไว้กับตัวเราเอง แต่เราฝากมันไว้กับพระเจ้า เราทำในสิ่งที่เราทำได้ สิ่งที่เราทำไม่ได้ เราให้พระเจ้าทำแทนเรา <laughs> เหมือนชาวนาไถนาแล้วก็หว่านข้าว พระเจ้าทำให้มันเติบโตนะ ถึงเวลาชาวนาก็ไปเก็บเกี่ยวนะ ชาวนาหว่านข้าวแล้ว ก็ไม่ได้ไปกังวลว่ามันจะโตหรือไม่โตเมื่อไหร่นะ เพราะเขาวางใจว่า มันต้องเติบโตแน่ แล้วก็รอเวลาที่จะเก็บเกี่ยว มันนะ ในไบเบิล หนังสือกิจการบทที่ยี่สิบข้อที่สามสิบห้ากล่าวว่าการให้ เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ <laughs> หลานๆว่าจริงไหมถามตัวเองดูซิว่าใช่ไหม อ่าการให้ เป็นเหตุให้ มีความสุขยิ่งกว่าการรับอ่า ไม่ใช่เอาเอาเอาเข้าตัวเองอย่างเดียวอย่างนี้ วิถีคริสเตียนไม่ใช่ ก็ไม่รู้ว่าวิถีชีวิตของหลานๆเป็นยังไงอะ เป็นอย่างนี้หรือเปล่าอะอ่า พระเจ้า ปิติยินดี เมื่อคน อ่าเมื่อพบคนที่มั่งคั่งร่ำรวย แต่ไม่ละโมบ ยังคงให้พระเจ้า เป็นที่หนึ่ง ในชีวิตเสมอ แล้วใช้สิ่งที่ตนเองมีอยู่ เพื่อเป็นพระพรแก่ผู้อื่น นี่คือวิถีชีวิตคริสเตียนที่ก๋งเป็นอยู่ อยากเป็นอย่างก๋งไหมหลานๆมาเป็นคริสเตียนด้วยกันสิ บายบาย